สวัสดีครับทุกคนครับ The Action Figure Hub นะครับ วันนี้จะเป็นการขอบคุณยอดวิว หนึ่งพัน วิวของคลิปรีวิวของเล่น Five Nights at Freddy's ที่ผมเคยรีวิวไปช่วงช่วงเมื่อมีนาครับ ซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งทะยานถึงหลักพันวิวเรียบร้อยนะ ก็ยอดไลค์ที่ สามสิบ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริง ไม่ไม่คิดจริงครับว่ามันจะมาถึงได้ขนาดนี้ครับทางเพจเล็กๆเพจหนึ่งฮะก็ อยู่คลิปที่สามารถมาเห็นก็ขอขอบคุณเจ้าคุณมากฮะ ก็ซึ่งก็เป็นการขอบคุณนะครับ เราเราก็เลยเอ่อเอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งเล่น Five Nights at Freddy's กันสักด่านนะครับ สักคืนดูนะ ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าทางผมค่อนข้างจะนั่งเตรียมใจอยู่นะครับ ว่าจะพร้อมเล่นเกมนี้ไหมฮะวันที่ว่า เออผมก็ไม่ถูกกับเกม horror ครับ ไม่ถูกอย่างแรงนะแต่แต่ก็มีซื้อนะมีซื้อมีซื้อซื้อพอดี ซึ่งปกติถ้าผมชอบเกมไหนหมายถึงเอ่อถ้าผมชอบเนื้อเรื่องของเกมไหนเนี่ย ผมก็จะซื้อเก็บไว้ครับ ถ้าไม่ใช่แจกฟรีครับ ผมก็จะ ปกติเกมแจกฟรีผมก็รับหมดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้า อันไหนผมชอบเงี้ยแล้วมันลดราคา หรืออยู่ในราคาที่ผมสามารถซื้อจับต้องได้ก็ผมซื้อเก็บไว้ในคลังครับไม่รู้ว่าอ่าเราชอบเกมนี้นะ ชอบ story ของคุณนะ แต่จะเล่นไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นในวันนี้เออเรา เราจะมาลองเล่นกันดูสักรอบนะครับ สักตาหนึ่งนะสัก สักด่านสักอ่าก็ได้แหละคือคือในเกม Five Nights at Freddy's มันมีประมาณห้าคืนใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจนะพอดีผมไม่เคยดูwalkthrough นะฮะผมผมรู้ผมรู้แค่ว่ามันมีประมาณห้าคืนใช่ปะอ่ามันเดี๋ยวจะมาเล่นกันสักคืนดูก่อนนะครับ ว่าแล้วทีนี้ ถ้าผมจะไหวไหมถ้าไหวเดี๋ยวผมอาจจะมี part สอง part สามคือผมจะทำนี้นะครับ เป็นอาจจะเป็นเอ่อหนึ่ง part หนึ่งคืนอย่างเงี้ยครับอย่างนี้นะดีกว่านะเพราะว่า ผมผมเคยซื้อ Dead Space มาเล่นแล้วเล่นได้สิบนาทีผมก็เลิกแล้วครับ ไม่ไหวจริงเล่นแล้วโอ้โหจิตจิตตกจิตตกเลยครับตอน ไม่ไหวที่คือผมไม่ไหวผมผมกลัวมากครับกลัวกลัวมากจริงอ่ะต่อให้มันมีปืนให้เรายิงเถอะแต่Necromorph ที่มันโผล่มาก็ต้องแช่ได้ใจ ต้องแช่ได้ใจมากครับ ผมก็โอ้ไม่ไหวนี่ขนาดเกมมีปืนอ่ะ แต่แต่คิดว่าตอนนี้จะเริ่มได้อยู่แล้วเพราะผม จะพยายามดูกันฮะ แต่คือ Five Nights at Freddy's ที่ผมไม่ค่อยกล้าเพราะว่า คือไม่จะเป็น Dead Space Alan Wake ครับ มันยังมีอาวุธให้เราสู้ใช่ไหมแต่ Five Nights at Freddy's มันไม่มีเลยครับ เราจะต้องเป็นฝ่ายโดน บุกตลอดมามาเราต้องคอยต้อนรับตลอดเวลาครับ แล้วแบบผมไม่ชอบเลยผมแบบอย่างน้อยป้องกันตัวกับมันได้ครับ ไม่ใช่ต้องคอย <laughs> ส่องลุ้นดูว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่ครับผมก็ <laughs> ทำใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมา ครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองมาเล่นกันดูนะฮะสัก สักคืนหนึ่งก่อนนะสักคืนหนึ่งก่อน ถ้าไหว ก็ จะต่อให้ครบนะครับเท่าที่จะได้นะ ผมไม่แน่ใจผมจะไหวเปล่านะครับ แต่ถ้ากระแสตอบรับดีผมก็จะพยายามเล่นให้จบนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ยผมคงต้องเอ่อยามเล่นตอนคืนนะนี่คือดีเอ้ยไม่ใช่ยามเล่นตอนกลางวัน <laughs> ปกติคือถ้าถ้าเกมบน พี ซี ผมจะอัดวันเสาร์ครับ เวลาเย็นๆหน่อย เพราะว่าตอนนั้นก็ทุกคนจะนอนหมดแล้วครับ ผมยังตื่นอยู่ก็ ก็คือรอทุกปกติผมจะรอบ้านเงียบก่อนนะครับ แล้วค่อยเริ่มอัดวิดีโอนะครับ ซึ่งพอเป็นเกมผีมันก็ชั่งชั่งใจอยู่อยู่นานฮะ ทีนี้ถ้าเสร็จรับดี ผมก็อาจจะเล่นต่อให้จบ แล้วก็คงเล่นช่วงเช้าบ้างครับ เพื่อให้ไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะฮะ <laughs> อันนี้คือสภาพของตัวเองนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเล่น Five Freddy คืนแรกกันนะฮะ Freddy Fazbear Pizza นะฮะ อืม โอเค ก็ส่วน โอ้ ที่คือของคืนที่หนึ่งครับ โอเคสำหรับเกม Five Freddy คือเราจะต้องระวังไม่พวก เอ่อ เจ้าพวก อ่า มันเรียกว่าอะไรนะ automatic robot เข้ามาเขมือบเรานะครับ ระวังหน่อยนะเฮ้ย โอ้ผมอยาก jump scare แบบนี้สุดเลย ฮะ
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming.
โอ้ ไม่ไม่ เฮ้ย โอ้ ยเกี่ยวอะไร อ่ะ
I want to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll be fine. So let's just focus
ยังไม่เปิดมานะ
on getting you through your first week, okay?
เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไหม
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, It's kind of a legal thing, you know.
เราจะพูดเปิด ไฟตอนนี้นะเนี่ย
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
เปลืองพลังงานแย่ เลย โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวเองผม เจ็บสิบละ
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached
อืม ที่ ทำไมมาผมรู้ไวจัง
and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
ไม่ ว่าผมรู้ไวจัง
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
เฮ้ย อะไร
So remember,
ไม่ ขยับเลยนะครับ
these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
เออ
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
เออ
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
เสร็จ ยังภาพเสร็จยัง
But then there was the bite of eighty-seven.
ยังไม่ตัวไหนหลุด
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
ยัง เฮ้ย เฮ้ยทำไมแป๊บเดียว ผมว่าพวกพวกแล้วล่ะ
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
ใจไม่ดี เลยนะ
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
ผมพร้อมไป ป่ะ
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
อืม
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
ยังไม่มี นะ
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out from the mask.
พอ พอนะหามาเลยนะตอนนี้เนี่ย
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
มันต้องมีสี่ ตัวใช่ไหม
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
เฮ้ยมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนของมันเฮ้ยมันอยู่ไหนมันหายมันหายน่าจะเป็นบอนนี่นะครับบอนนี่หายไปแล้วเออเนี่ยเออบอนนี่มาแล้วเดี๋ยวผมต้องรอเขาหน่อยยังอยู่ปะโอ้โหเครียดเฮ้ยโอ้ยตรงนะโอ้ยมันมาแล้วผมลืมดูตู้อื่นเลย เฮ้ย เดี๋ยว ไปยังไปยัง เดี๋ยว ไม่รู้ปิดประตูก่อนแล้ว อ๋อหายไปอีกตัวแล้ว มาทางนี้ป่ะ ไม่รู้แล้ว น่าจะเหลือเพื่อนะครับแค่บานเดียว ต้องลุ้น ไปแล้ว ตีห้าแล้วตีห้าทีห้าทีเหอะขอร้องละ โอ้มีอยู่แถวเนี้ย ตีห้าแล้วโอเค หนูจะปิดประตูยาวแล้ว ปิด เฮ้ย
Hello. Hello.
เดี๋ยวเข้ามา ชิก้ามันก็มาแล้ว โอเค ผมนั่งภาวนาเลย โอ้ โอ้ โอเคเดี๋ยว โอ้ คืนที่สอง ก็จบไปแล้วครับกับคืนแรกของ Five Nights at Freddy's ฮะ <laughs> ตึงตึงเครียดมากจริงมันแล้วเสียวเสียวอ่ะเจอเจอเจ้าบอนนี่มัน ต้องแช่แช่มันไม่ต้องแช่มันยืนแช่อิ่มใส่หน้าเราแบบเปิดไฟขนาดนั้นนะแล้วมันมาจ้องหน้าจอ ผ่าน เข้ามาสปิดเธอแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ความสูงคือไม่ไหวแล้ว มันคือพอพอจำได้พอพอพอผมเล่นด่านเสร็จปุ๊บอะผมกดออกเลยผมโอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริงครับมันมันตึงเครียดมาก <laughs> มันก็ขออภัยด้วยครับใครที่อยากเห็นผมแบบเออเล่นสักคืนสองคืนนี้ผมไม่ไหวจริงนะครับผมขอ คลิปเมื่อคืนพอนะแบบโอ้โห <laughs> เออเดี๋ยวถ้าหลังๆด่านหลังผมตายบ่อยผมคงต้องเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันจะนานขนาดไหน <laughs> ก็ โอเคครับก่อนจบวิดีโอนะครับ ผมจะแนะนำนิยายของ Five Nights at Freddy's ให้นะฮะซึ่งเอ่อเป็นนิยายเหตุการณ์ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ คาบเกี่ยวกันของตัวนิยายนะครับที่ผมผมผมมีอยู่เล่มหนึ่งครับก็อ่านไปนิดหน่อยครับยังไม่เห็นว่ามันจะ ยังไม่มีส่วนที่เชื่อมโยงกับภาคในเกมครับแต่ตอนนี้คือตัวนิยายมันก็มีออกมาจบแล้วเรียบร้อยครับเอ่อ ก็ก็มาแนะนำครับแนะนำครับสำหรับใครใครชอบอ่านนะครับผมก็เอ่อยังไม่ได้อ่านนะซื้อซื้อพอดีว่าเจอแล้วมันเหลือมันเหลืออยู่แค่เล่มนึงก็เลยซื้อมาก่อนนะครับแบบโอ้โหกลัวกลัวจะหายากเลยที่ซื้อมาก่อนนะฮะบางทีผมก็ชอบเรื่องเกมนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวครับผมไม่กล้าเลยครับวันนี้ได้ลุยจริงๆสักทีครับ นี้ก็นำนิยายนำทั้งหมดสี่เล่มนะครับก็คือภาคเอ่อภาคอะไรครับ Silver Eye ภาคสอง Twisted One ภาคสี่ Force Closet Closeting นะฮะและจะมีหนังสือพิเศษที่ว่า The Freddy File นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังสือ เป็นน่าจะเป็นหนังสือข้อมูลเกี่ยวกับตัวพวกหุ่นยนต์ต่างๆ ที่ปรากฏในเกมนะครับ น่าเป็นอย่างนั้นนะ ตัวนิยายผมคิดว่าเอ่อน่าเป็นสามจบนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ฟันไม่น่าจะใช่นะฮะดูดูจาก ดูจากจำนวนชื่อตอนนะครับ ก็แนะนำนะฮะสำหรับใครที่เอ่ออยากสัมผัสเรื่องราวของ Five Freddy มากขึ้นนะครับ ก็ลองหามาดูได้นะ ครับ <laughs> ก็จบแล้วนะครับกับวิดีโอเล่น Five Freddy ครับเป็นการขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน วิว และยอดไลค์จำนวนสามสิบ กว่าไลค์เลยนะครับ ขอบคุณจริงขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงครับมันทำให้ผม แบบ ยังรู้ครับได้ได้ลองทำสิ่งที่ไม่กล้าทำมานานนะก็ได้ลองทำครั้งแรกก็อาจจะเละๆนะครับ ขออภัยด้วยจริงนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ จะเป็นวิดีโออะไรจะเล่นอะไรรีวิวอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Hello. Hello. Hello.